โอ้นี่ครับมาบรรยากาศที่สมุยบ้านและสวนสวนสมุยจุดชมวิวมุมสูงบ้านสระเกศครับโอ้โห วันนี้บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับโอ้โหฝนจะตกแล้วครับโอ้โหมันจะรถวิ่งที่ถนนนู่นนู่นครับนู่นครับนู่นครับโอ้โหโอ้โห นี่ครับนี่ครับนี่ครับโอ้โหนี่ครับนี่ครับโอ้อยู่ติดถนนแล้วครับเนี่ยเนี่ยมาชมมาชมที่ต้นทุเรียนก้านยาวก็ออกลูกครับนี่โอ้โหออกลูกครับนี่แต่วันนี้ลมฝนฝนกำลังจะตกครับลมพัดโหลมพัดดีมากโอ้โหมาชมเลยมาชมกันนะครึ้มฟ้าครึ้มฝนก็เที่ยวได้นี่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 ต้นนี้กำลังออกออกออกดอกครับนี่ต้นขี้เหล็กครับโอ้โหดอกขี้เหล็กครับโอ้โหสวยมากดูครับดูครับดูโอ้โหบรรยากาศดีมากนี่ครับนี่ครับนี่ครับโอ้โห ครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับ โอ้โห มาเที่ยวชมนี่วันนี้มีมีเด็ดเด็ดนะมีของมาเล่นกันในสวนแล้วก็มีของกินด้วยโอ้โหนี่ครับนี่ครับฝักสตอโอ้โหออกฝักเต็มเลยครับโอ้โหเพียบ เพียบครับโอ้โหเยอะ เป็นเยอะครับโอ้โห นี่ครับนี่ครับฝักสตอ โอ้โหเต็มเลย โอ้ไปชมไปชมไปชมทางโน้นครับไปชมทางโน้นไปชมทางโน้นอ่ะโอ้โหนี่คน โอ้โหแจ๋วเลย นี่นี่ โอ้โห นี่ครับนี่ครับดูดูบอนสีก็มีครับเยอะครับ โอ้โหบรรยากาศชุ่มฉ่ำดีมากครับ โอ้โหนี่ครับ นะครับดอกมงดอกไม้เยอะ โอ้โหบรรยากาศนี่นี่เดินเดินลงไปทางนี้ เดินลงไปทางนี้นู่นดูรถ โอ้โหบรรยากาศดีมากตรงนี้ โอ้โหสวยครับทิวทัศน์ โอ้โหนี่ครับบรรยากาศบรรยากาศฝนฝนกำลังจะตกครับ นะโอ้โหแจ๋วเลย แจ๋วเลยครับนี่ โอ้โหบรรยากาศโอ้โหตรงนี้กันตรงนี้ดอกไม้ก็สวยครับนี่นี่นี่ครับนี่มาชมดอกไม้นี่นี่ดอกไม้สีแดง โอ้โหดอกอะไร นี่ครับนี่ครับ โอ้โหสวยมากนี่ นี่ครับนี่ครับโอ้โห สวยครับเยี่ยมเลย นี่ครับโอ้โห มาชมไหมครับนะ โอ้โหนี่ครับโอ้โห รถใกล้ๆเลย โอ้โหสวย สวยครับนี่ นี่ครับนี่ครับ นี่ครับนี่ครับนี่ครับ นี่โอ้โห เยี่ยมครับนี่ นี่ครับในบอนสีโอ้โหนี่เดินมาทางนี้ เดินมาทางนี้นู่นสตอตรงนู้นก็มี โอ้โหเยอะครับ นู่น บอนบอนสีบอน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 ยักษ์ครับนะพลูพลูด่างยักษ์ไม่ใช่บอนยักษ์พลูด่างยักษ์โอ้โหนี่ครับนี่ครับมาดู โอ้โหสวย นี่บอนสีครับบอนสี นี่สตอครับตรงนี้สตอ โอ้โหสตอเยอะ นี่ครับ คุณพี่ต้นทุเรียนครับ โอ้โหเยี่ยมมาก นี่ครับเต็มเลย โอ้โหบอนสีเพียบ นี่โอ้โห เพียบมาก นู่นโอ้โหดูภูเขาครับโอ้โหหมอกลงครับโอ้โหบรรยากาศ โอ้โหสุดยอดเลยโอ้โหดูครับโอ้โหนี่ครับ นี่ครับนี่ครับโอ้โห เยี่ยมมากเยี่ยมมากเนี่ย โอ้โห เจ๋งมากครับเนี่ย โอ้โหครับนะโอ้โห เยี่ยมมาก โอ้โหนี่นะครับกันโอ้ดอกมงดอกไม้เยอะครับ นะ ดอกไม้เยอะ นี่นี่ นี่ครับเดี๋ยวเดินเดินเดินไปดูนี่ นู่นเขาอยู่ในเต็นท์เนี่ยครับอยู่ในเต็นท์กันนั่งเล่นเนี่ยนั่งเล่นกันอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวไปชมเดี๋ยวไปชม นะ นะ เห็นว่ามีของกินอร่อยอร่อยด้วยโอ้โหเดี๋ยวดูดูครับเดี๋ยวไปดูครับเดี๋ยวไปดูครับ โอ้โหเยี่ยมมาก โอ้โห แจ๋วเลยครับนี่ นี่ครับนี่ครับนี่ครับ นะ โอ้โหนี่ครับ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 คนเล่นอยู่นี่กางเต็นท์อยู่ครับนี่ นี่ครับกางเต็นท์อยู่นี่ นี่ครับโอ้โหนี่ครับ นี่ครับนี่ครับนี่ครับ โอ้โห นี่ครับนี่ครับ โอ้ครับ โอ้เยี่ยมแล้วเนี่ยบรรยากาศนี่ นี่ครับนี่ครับกางเต็นท์อยู่นี่ครับโอ้โหบรรยากาศเยี่ยมเยี่ยมครับเยี่ยมครับนี่นี่ นี่นี่นี่มีมะพร้าว มีมะพร้าวอ่อน นี่ครับ
เสีย
อ่ะ
เสีย
เอามะพร้าวอ่อนนี่นี่นี่ นี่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 เห็นไหมนี่นี่เล่นรถกันอยู่ครับนี่ นี่โอ้โห เออ เออนี่นี่นี่โอ้โหนี่ครับนี่ นี่ครับนี่ครับรถตีนเขารถตีนเขาโอ้โหเยี่ยมเลย
จะลงแล้ว
อ่า เยี่ยมเลยโอ้โห กลิ้งแล้วนี่ กลิ้งแล้วนี่โอ้โหสนุกครับนี่โอ้โห
ทำไมทำไมจอมันกดทำไมของกิ๊บเลื่อนแบบนี้อ่ะ
อ่ะ
ทำไมมันเลื่อนแบบนี้อ่ะ
นี่ครับนี่ครับ นี่ครับจานนี้
มันกิ๊บยังไม่ได้กดที
เอา
ต้องงับก่อนจะลงแล้ว
เอา เอา
เออไป
เอา โอ้นี่ครับโน่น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 ไปที่เต็นท์เลยไปที่เต็นท์เลยดูที่เต็นท์เลยป่ะ โน่นดูโหกลิ้งไปโน่นแล้วโอ้โหนี่อยู่นี่กันนะเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนโน่นไปชมโน่นก่อน ไปเข้าไปในเต็นท์ดูในเต็นท์ก่อนโน่นนี่ก็มีมะพร้าวอ่อนอยู่กันโอ้โหแจ๋วเลยโอ้โหกินมะพร้าวอ่อนกันเพลินเลยวันนี้ นะแจ๋วแล้วเนี่ยเยี่ยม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  โน่นจะให้ชมสตอครับนี่ต้นสตอ โอ้โห ถึงดินเดียวขวักถึงดินแล้วด้วยนี่ โอ้โหเยี่ยมเลย เยี่ยมครับนี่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  นี่ครับนี่ครับ นี่ครับนี่ครับนี่ครับ นี่ครับนี่ครับนี่ครับโอ้โหนี่ครับ เยี่ยมเลยโอ้โหบรรยากาศ บรรยากาศดีมากครับนี่ โอ้โหแจ๋วเลย นี่ครับบรรยากาศ บรรยากาศนะโอ้โห มีเต็นท์กลางด้วยนะโอ้บรรยากาศดีมากนี่ นี่มาเล่นกันอยู่ในสวนแล้วนะ โอ้โหแล้วก็กินมะพร้าวอ่อนนะโอ้โหชั้นหนึ่งเลยเยี่ยมนะ เยี่ยมแล้วครับนะ นะ โอ้โห มาเล่นกันอยู่ในสวนเพลินแล้วกันนะ น่านี่นี่นี่เล่นกันอยู่นี่ในสวนนี่ นะโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปชมเดี๋ยวไปชมตรงโน้นเดี๋ยวไปชมตรงโน้น เดี๋ยวไปชมอีกที่อีกตรงโน้นนะ นะ นี่นี่เดี๋ยวไปชมนู้น โอ้บรรยากาศดีมากครับนะ โอ้โห เดี๋ยวเชิญที่จุดชมวิวดูครับว่า นะ ดูบรรยากาศดูบรรยากาศ นะ นะ เอานี่ครับดูรถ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  เอานี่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  นี่เอามาเร็ว เร็ว เอานี่นี่เอามามามาแข่งกันตรงนี้หน่อยแข่งกันตรงนี้ก่อนเร็วเอาแข่งให้คนชมหน่อยเร็วเร็ว เอา เอามาเร็ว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  เอามา มาแข่งให้คนชมหน่อยโอ้โหแจ๋วเลยเอา ไปโอ้โห เยี่ยมเลยโอ้สนุกครับโอ้โห แจ๋วเลยเอาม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 า มาทางนี้ทางนี้ทางนี้โอ้โหคันนี้ไปไกลเลยคันนี้ไปไกลเลยโอ้โห คันนี้ไปไกลเลยสวยครับเนี่ยนี่สวยครับเลยโอ้โหสวยเลยเอาไปไปไปทางโน้นไปทางโน้น โอ้โหโอ้โหโอ้โหวิ่งไปโน้นเลยโอ้โหวิ่งไปโน้นเลย โอ้โหแจ๋วเลย นี่เอาไปตรงโน้นไปตรงโน้นไปแข่งกันตรงโน้นไปแข่งนู้น เอาเอาแข่งกันตรงโน้นเอา เอา โอ้ แจ๋วมาก นะ แจ๋วมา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  เอาลงมาครับโอ้โหแจ๋วเลย โอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้โห โอ้โหมันมากครับมันมาก มันมากมันมาก โอ้โห มันมากครับมันมาก โอ้โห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  โอ้โหมันมากเลย มันมากเลย
โอ้ยปูเอาแบบนี้ไหมรู้จักอย่าเพิ่งกด
อ่าอ่า อ่า อ่า
เจ้าเจ้ามานี่ก่อน
อ่า เอา
เจ้ามานี่ก่อน
เอาเดี๋ยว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 ก่อนแป๊บนึงพ่อไปถ่ายตรงโน้นก่อน อ่ะ อ่าก็นั่นนะดิโอ้เดี๋ยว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  นอนถ่ายมุมสูงมุมสูงให้ดูครับ โอ้โหบรรยากาศดีมาก ฮะ โอ้โหแจ๋วเลย มันมากมันมากมันมาก โอ้โห นี่ครับนี่ครับฝนจะตกพอดีครับโอ้โห โอ้โหบรรยากาศ บรรยากาศฝนจะตกแล้ว นี่ครับนี่ครับ อยู่ติดถนนเลยโอ้โห นี่ครับบรรยากาศโอ้โหอยู่ติดถนนเลยครับนี่โอ้โหเยี่ยมมากๆนี่โอ้โห ฝนจะมาแล้วครับนี่โอ้โห แจ๋วว่านี่นี่นี่ครับนี่ครับ นี่ครับนี่ครับนี่โอ้โหขึ้นไปนี่ครับนี่ขึ้นไปนี่นี่ครับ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  นู่นบรรยากาศนู่นอยู่ข้างบนนู่นครับ โอ้โห แจ๋วมาก แจ๋ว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  แจ๋วมากครับ โอ้โห แจ๋วมากครับแจ๋วมาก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  แจ๋วมากครับโอ้โหเดี๋ยวขึ้นมาข้างบนเดี๋ยวขึ้นไปชมในข้างบนครับนู่น ชมบรรยากาศตรงนู้นข้างบน โอ้โหนู่นนู่นก็เล่นอยู่ตรงนู้นโอ้โหเล่นอยู่ตรงนู้นครับ โอ้โหเราบรรยากาศอยู่ตรง โอ้โหเรามาชมข้างบนนี้ ชมข้างบนนี้ครับ โอ้โห โอ้โหฝนมาพอดีโอ้โหฝนตกแล้วครับ โอ้โห เนี่ยครับโน่นโน่นโน่นเล่นอยู่โน่นครับนะ โอ้โหครับดูดูดูชม โอ้โหสวยมาก สวยมากสวยมากสวยมาก โอ้โห นะ นะประทับใจครับโอ้โห โอ้สวยมากสวนประทับใจมากเลย นะนะมาเที่ยวกันครับมาสวยนะมาเที่ยวสมุยก็ประทับใจครับโอเคโอ้โหเยี่ยมมาก นะ เยี่ยมมากครับนะ นะ นี่ครับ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  นี่ครับมา อ่ะเยี่ยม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 ครับนะ เยี่ยมเยี่ยมนะวันนี้ก็มีงานศิลปะให้ชมกันอีกครับนะโอเคนะเที่ยวเกาะสมุยครับมามาชมกันดูครับโอเคครับมาเยี่ยมครับนะเยี่ยมมากๆครับอ่ะโอเคครับอ่ะนะ อ่ะ โอ้โหแจ๋วเลย นะ นะ สวยครับสวยสวยสวย สวย โอเคยอดหมู นะบรรยากาศดีมากนุ่น ดูสตอดูสตอ โอ้โหนู่น นู่นครับนู่น ดูครับดูครับโอ้โหสตอบรรยากาศนี่อยู่ติดถนนเลยโอ้โหสะดวกมากครับ นี่รถวิ่งนะโอ้โหแจ๋วเลยนะ นะโอเคครับโน่นโน่นที่นั่งก็มี นะโอ้โหแจ๋วเลยบรรยากาศรอบๆก็นะ นะ เออ นะเยี่ยมมาก โน่นดูครับ อ่ะ โอ้โหเยี่ยม นะ อ่าโอเคนะสวยครับนะเยี่ยมครับเยี่ยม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 นะเยี่ยมครับเยี่ยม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  นะเยี่ยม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  นะโอเคครับอ่ะ โอ้นี่ครับมาบรรยากาศในเต็นท์เขามาให้ชมชมบรรยากาศจริงเขาเนี่ยโอ้โหเจ๋วเลยนี่นี่ครับนี่ครับอยู่ข้างบนนี่ครับอยู่ข้างบนนี่ครับนี่อยู่เต็นท์บนครับโอ้โหนี่ครับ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 โอ้โหบรรยากาศจริงเขากินกันอยู่ข้างล่างครับเนี่ยเอามะพร้าวอ่อนไปกินข้างล่างกันข้างล่างเลยเดี๋ยวลงมาชมดูนี่ครับนี่ครับนี่ครับโอ้โหไม่เปียกอะ ไม่เปียกนะ ไม่เปียกนะตรงนี้เต็นท์นี่ปิดปิดก่อน ปิดไว้ก่อนครับมา โน่นไปอยู่เต็นท์ล่างกันหมดแล้วครับมา โอ้โหแจ๋วมาก แจ๋วมากครับนี่ โอ้โหนี่ครับนี่ครับนี่แจ๋วมาก นี่โหมันเลยสนุกเลยครับนี่ นี่ครับปิดไว้ก่อนนะบรรยากาศนี่ครับนี่ เนี่ยเต็นท์อยู่ในเต็นท์อยู่ในโน้นแล้วครับมา อยู่ในปลายชีแล้วครับมาไม่เป็นไรครับนะโอ้โหแจ๋วเลยเนี่ยบรรยากาศ นี่ครับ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 ผ่าผ่ามะพร้าวกันอยู่ กินมะพร้าวกันอยู่นะ นะนี่ครับนี่ครับโอ้โหเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมครับโอ้โหแจ๋วเลยเนี่ยเอาเดี๋ยวเข้าไปในเต็นท์เข้าไปเต็นท์หน่อยเข้าไปเต็นท์หน่อยโอ้โหนี่ครับ นี่โอ้โหกินกันเพียบเลยเนี่ยโอ้โหกินกันเพียบหมดแล้วเนี่ยโอ้โหโน่นโน่นตักกันเลยโอ้โหแจ๋วเลยโน่นนะ โอ้โหอร่อยอร่อยครับเนี่ยนี่ครับเนี่ยอร่อยอร่อยแล้วโอ้โห เยี่ยมมากนะโอเคนะนี่ครับเข้าปากแล้วครับเข้าปากแล้วครับโอ้โหสุดยอดเลยนี่ครับนี่ครับนี่ครับน้ำฝนตกฝนตกบรรยากาศโอ้บรรยากาศจริงครับนี่บรรยากาศฝนตกจริงนะดูน้ำครับน้ำหยดน้ำหยดเนี่ยนี่นี่มาชมบรรยากาศนี่มาเที่ยวเที่ยวบ้างครับนะโอ้โหสนุกครับนะบรรยากาศดีมากนี่นี่นี่นะครับโอ้เยี่ยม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 นี่นี่อยู่ในเต็นท์เนี่ยนี่อยู่ในเต็นท์เนี่ยมากินกันยังสนุกเลยนะ
เดี๋ยวปอกให้ดู
ยิ่งยิ่งยิ่งฝนตกยิ่งมันยิ่งสนุกนะนี่นี่นี่นะ
ช้อนไม่กินอ่ะ
นี่นี่ครับ
นี่
นี่ครับนี่ครับนี่ครับโอ้โหนี่ครับนะเอาเข้าปากเข้าปากหน่อย
ช้อนปลามาอีกไหมเหรอ ช้อนปลามาอีกอ่ะ
โอ้โห
อ๋อใช่ปฏิ
แจ๋วมากแจ๋วมากแจ๋วมากนะอร่อยมากครับมาเยี่ยมเอายกนี้เราเยี่ยมเยี่ยมหน่อย
มีสี่ด้ามอ่ะ เอา เอา
เอาเยี่ยมครับโอ้เยี่ยมนะโอเคนะโอเคเยี่ยมครับนะเยี่ยมครับนะสนุกครับนะอ่าโอเคครับนะนะไงว่ามาเที่ยวนะครับมาโอ้โหสุดยอดครับสุดยอดนี่นี่ครับน้องเปาน้องเปาน้องเปาโอ้โหนี่ครับโอ้น้องเปาเนี่ยนะโอเคนะนะสวยครับนะบรรยากาศดีนะ
แควกนี้ ควรขูดให้รอบๆเลยแล้วก็กินมึงทำเป็นเปล่านี่นี่เดี๋ยวสอนให้เฮ้ย
เยี่ยมครับ นะโอ้โหบรรยากาศดีมากฝนตกก็โอ้โหเนี่ยเนี่ยโอ้โหชมโอ้โหลมพัดเนี่ยลมปลิวเลยเนี่ยโอ้โหเจ๋วเลยเนี่ยเดี๋ยวดูดิโอ้โหดูเต็นท์เขานะโอ้โหกลางอยู่โน่นอยู่โน่นโอ้โหนู่นครับนู่นครับโอ้โหเจ๋วเลยโอ้โหเดี๋ยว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 เรามีทางเดินด้วยทางเดินไปด้วยโอ้โหนี่ทางเดินจากนี้เลยนะเนี่ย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 มีทางเดินเลยเนี่ยเนี่ยโอ้เดินไปด้วยนะนะโน่นขึ้นไปบนโน่นนะเดินขึ้นไปถึงโน่นนะต้นไทรครับเนาะโอ้มีเต็นท์ไปด้วยนะโอ้แจ๋วเลยนะโอเคบรรยากาศฝนตกเยี่ยมเลยเยี่ยมเลยนะอ่ารถวิ่งในถนนนะโอ้วิ่งทั้งวันแล้วนะโอ้โหเยี่ยมนะนะสมุยบ้านและสวนเกาะสมุยครับมาฮะสวนสมุยจุดจึงหมู่สูงบ้านตะแก่ครับโอ้เยี่ยมครับนะเยี่ยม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 นะโอเคอ่าสวัสดีครับอ่าวันนี้เราจะมาพาเที่ยวเกาะสมุยกันอีกแล้วครับมาอ่าในรูปแบบของของภาพเขียนครับคือคืออ่าเวลาเมื่อเรามาได้มาเที่ยวเกาะสมุยนะเราจะอ่าพบกับความสวยงามนะแล้วก็ความประทับใจนะเราก็เลยนำนำอ่าอ่าสิ่งเหล่านี้นะมาเป็นแรงบันดาลใจเพื่อเขียนภาพขึ้นมาอ่านะอันนี้ก็ก็เขียนมาได้ภาพหนึ่งนะเป็นภาพลายเส้นนะนานแล้วนะเป็นเป็นภาพการท่องเที่ยวที่เกาะสมุยนะเป็นเที่ยวรอบเกาะสมุยนะครับนะก็มีสิ่งสนใจสิ่งน่าสนใจมากมายนะก็มีอ่าอ่ามีทะเลมีภูเขานะมีอ่า มีที่ท่องเที่ยวมีชายหาดก็มีพวกหอยแล้วก็ในน้ำก็มีปลาและปะการังใช่ไหมคราวนี้ก็มีทิวทัศน์นะทิวทัศน์ต่างๆที่เกาะสมุยเนี่ยครับนะ คือจะเขียนเป็นภาพมานำเสนอให้ชมกันนะนะก็จะเป็นหมวดหมู่ของภาพนะก็ อ่า อ่าเดี๋ยวค่อยชมกันครับอ่าโอเคครับ
ในมุมหนึ่งของโลก สมุยก็เป็นส่วนหนึ่งนะที่สวยงามนะ น่าตื่นตาตื่นใจ เพราะมีต้นมะพร้าวเยอะมีทิวทัศน์ที่สวยงาม นี่คือหินตาหินยายซึ่งแปลก มาชมกันครับ มีหาดละไมฮะซึ่งสวยงามนะ น่าประทับใจฮะ มาชื่นชมกันครับมาอาบน้ำทะเลได้เลยครับ นี่คือความสวยงามอีกจุดหนึ่งที่โครอนคอฟนะซึ่งเราจะมาดำน้ำดูปะการังดูปลาสวยงามกันได้ครับนะเชิญนะครับนะ ที่เกาะสมุยมีของสวยๆเยอะครับนะ ที่นี่คือหาดเฉวงซึ่งเมื่อคุณไป ได้ไปเที่ยวคุณจะประทับใจในความสวยงามของหาด และที่เกาะสมุยคุณก็จะได้พบกับ การชกมวยไทยนะ กีฬาพื้นเมือง ควายชน แล้วก็ได้ชิมผลไม้อร่อยๆนะ เที่ยวชมทะเลที่หาดบางรัก พระใหญ่เกาะควานนะสวยงามครับ ชมทะเลที่บ้านแม่น้ำ ชมทะเลที่บ้านบางปอ ที่ชายหาดก็จะมีหอยให้เราได้ชื่นชมนะหอยเปลือกหอยสวยๆครับ มาชมกันครับ ที่เกาะสมุยยังมีรถเช่า มีรถมอเตอร์ไซค์ขับรอบเกาะ หรือรถยนต์ขับรอบเกาะได้ครับนะ สนุกกับการไปชมน้ำตกหน้าเมือง น้ำตกหินลาดครับ แล้วก็ กลางคืนก็สำหรับคู่รัก ก็ไปชม แสงสียามค่ำคืนนะเป็นที่สนุกสนานครับเชิญครับ และยังได้ไปชมสวนผลไม้ต่างๆนะที่สวยงามครับ ชม นกชมดอกไม้ ชม ผีเสื้อ แล้วก็ ดอกไม้สวยๆมากมายครับ ชมลิงขึ้นมะพร้าวครับ และไปแวะไปชมหมู่บ้านชาวประมงที่บ้านหัวถนนซึ่งมีอาชีพชาวประมงฮะ แล้วก็ไปชมเรือประมง หาปลาที่บ้านตลิ่งงามกสี่กห้าครับ ชมพระอาทิตย์ตกดินที่หมู่กสี่กห้าที่บ้านตลิ่งงามครับมาเชิญครับสวยงามครับ
ครับมาก็ให้ชมกันพอหอมปากหอมคออ่าเรียบร้อยแล้วครับมาเป็นยังไงกันบ้างก็ยังไงก็ฝากอ่าอ่าคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันได้นะครับแล้วก็ถ้าชอบใจก็กดไลค์ให้ด้วยนะครับมาขอบคุณมากครับมาไว้เจอกันใหม่ครับมาโอเคครับมา